สวัสดีครับผมเนี่ยก็จะมาสอนการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook นะครับใครที่กำลังทำการตลาดออนไลน์ใน Facebook ครับไปเป็นการไลฟ์สดครับขายเสื้อผ้าครับขายของแล้วเป็นการไลฟ์สดเล่นเกมแบบนี้ครับก็สามารถมาเพิ่มได้เนาะ ใครที่ไลฟ์อยู่ครับนะคนดูไม่มีนะว่าอ่าตัว Facebook เนี่ยไม่เปิดฟีดให้เราครับอยากจะเพิ่มคนดูให้ตัว อ่า Facebook ครับมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับเพราะว่าอยากเพิ่มคนดูให้ติดฟีดก็สามารถมาทำตามผมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยก็มาที่ตรง Facebook ครับแล้วก็มาที่ไลฟ์สดนะพอดีผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดเองครับผมก็จะเป็นการสุ่มนะครับเป็นการอ่าไลฟ์สดให้อ่าเป็นการสุ่มเพิ่มคนดูไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับนะ ผมก็จะเป็นการอ่า อ่าเป็นของพี่คนนี้แล้วกันนะคนนี้ก็เป็นการไลฟ์ขายเสื้อผ้าขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ตัวนี้คนดูก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม คนนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับในการปั๊มเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเว็บไซต์ในการปั๊มนะที่ผมใช้ก็คือเว็บไซต์ KMM-TH ครับก็ใครที่ยังใช้งานก็สามารถมาลองใช้งานกันได้เนาะ เลยแล้วก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกกับตัวเว็บไซต์ก็สามารถกดสมัครข้างล่างนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะชื่อใช้งานก็อีเมลและผ่านยืนยันและผ่านในการสมัครครับก็สองขั้นตอนนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกครับนะสี่ช่องนี้อ่าช่องสี่เหลี่ยมสองช่องนี้นะครับนะ แล้วก็กรอกชื่อใช้งานให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้ก็สามารถกรอกเอ่อครบถ้วนแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ส่วนผมนั้นก็สมัครไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็สามารถลงชื่อใช้งานผ่านเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เพื่อนครับกรอกชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อกี้นะเราสามารถกดลงชื่อใช้งานได้เลยนะครับ โอเคทีนี้ก็เข้ามานะสู่การล็อกอินเข้าสู่ใช้ เค เอ็ม แล้วแล้วก็มาที่หมวดหมู่เนาะตอนนี้ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการทั้งหมดเนาะให้เราใช้งานกันครับก็มีทั้งตัว YouTube TikTok Instagram Twitter นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ Facebook แล้วก็เป็นการเพิ่มคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็เลื่อนมานะครับก็หาคำว่าเพิ่มคนดูดีนะครับมาไลน์นะครับกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับบริการครับก็คลิกเข้ามาบริการอีกหนึ่งทีครับทีนี้ก็จะเป็นการเพิ่มคนดูไลฟ์สดฝั่ง Facebook เนาะทั้งหมดก็สามารถเลือกเวลาได้ครับว่าจะเอาอยู่ที่ประมาณสามสิบนาทีเป็นตัวเลขอ่าเริ่มต้นเนาะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาคนดูเนี่ยอยู่กี่นาทีนะก็เริ่มต้นอยู่ที่สามสิบนาทีครับสี่สิบห้านาทีหกสิบนาทีเก้าสิบนาทีหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็สามารถเลือกตามใจชอบเลยเนาะผมก็จะเป็นการเพื่อไปดูเป็นการทดลองให้สามสิบนาทีแล้วกันครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะต้องเป็นลิงก์ไลฟ์สดแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปริมาณการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบครับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ต่อคนเนาะ แล้วก็ปั๊มให้ดูสักประมาณหนึ่งร้อยคนแล้วกันครับ ตัวนี้ครับการอยู่ที่ยี่สิบสามบาทครับแล้วก็มาเช็คยอดเงินครับตัวนี้ว่าเราเพียงพอในการสั่งซื้อไหมมาเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็ระบบได้รับคำสั่งเติมคุณเรียบร้อยแล้วก็รอระบบทำการสักครู่นะอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้านาทีครับระบบจะทำการแอดคนดูให้เราอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นคนดู Account จริงนะครับไม่ใช่บอทเนาะแต่เป็น Account ต่างประเทศนะครับนะในเป็นส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเปิดการมองเห็นได้ดีนะครับนะคะที่ไลฟ์สดอยู่แล้วคนดูไม่มีนะครับในคลิปนี้ก็ผมแนะนำก็ลองสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ตอนนี้ก็คนดูอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกคนนะครับถ้าเพิ่มอีกนี่อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่านะสองร้อยหกคนนะครับเนาะโอเคว่าวิธีนี้จะเปิดฟีดได้จริงไหมครับตอนนี้ก็รอยอดเราขึ้นสักครู่ครับ แล้วเราพามาใช้งานตัวเว็บไซต์คร่าวๆก่อนเนาะใครที่ยังไม่มีขอไปใครที่ยังไม่มียอดเงินตรงนี้ในการใช้งานนะก็กดลงว่าการเติมเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีช่องทางการชำระเงินนะมีอยู่สี่ช่องทางด้วยกันครับมีทั้งสแกน คิวอาร์โค้ดธนาคารแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับ Ang Pao Wallet ครับแล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นประวัติการเติมทั้งหมดเนาะหากเพื่อนๆต้องการเติมเงินก็มาที่ผมแนะนำเป็นสแกน คิว อาร์ โค้ดธนาคารแล้วกันนะเพราะว่าจะได้รับโบนัสด้วยนะครับเนาะ เมื่อเพื่อนๆเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจะรับโบนัสอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเพื่อนๆเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยได้รับโบนัสอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็จะต้องการหนึ่งร้อยบาทรวมแล้วผมจะเติมเงินหนึ่งร้อยบาทก็เพื่อมากรอกเงินตรงนี้ให้ต้องเติมเนาะ ตอนนี้ก็เติมเงินขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทครับสูงสุดเนาะไม่เกินห้าพันบาทต่อครั้งครับเพื่อนๆก็เติมกดเติมเงินนะครับใส่จำนวนเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ระบบจะทำการ add อ่า คิว อาร์ code นะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปสแกนแล้วก็กดยืนยันกันโอนปุ๊บระบบจะทำการ add เครดิตอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าสังเกตว่าคนนี้ก็คนดูขึ้นเรียบร้อยแล้วครับก็ refresh ให้ดูครับนะเพื่อเป็นการอ่านี่นะครับนะเรียบร้อยแล้วครับก็สองร้อยสามสิบคนนะครับก็คนดูขึ้นเข้ามาครบถ้วนนะครับนะก็ถือว่าเปิดฟีดด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้คนดูอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกคนมันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกคนนะแต่นี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเลยครับนะก็ถือว่าเปิดฟีดก็ใช้งานได้ดีกับตัวเว็บไซต์เกมบิดนะก็ใครที่อยากใช้งานตัวเว็บไซต์ดีผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description และคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็สามารถสมัครแล้วก็ใช้งานกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค้างงงครับหนึ่งร้อยสามสิบสามคนนะขอไปครับสองร้อยสามสิบสามคนนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีนี้เปิดฟีดได้ดีนะก็ใครที่ขายของครับแบบนี้นะก็แนะนำกันเลยครับเพราะต้องต้องใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าบางคนเปิดเพจใหม่ครับบางคนไลฟ์สตรีมใหม่คนดูยังไม่มีนะก็ ช่วยอ่าได้ดีครับวิธีนี้ก็ใช้ถูๆหรือถ่ายไปก่อนครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้เรานะครับ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีแล้วแล้วก็ใครที่อยากผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าครับผม
Never gonna be the same now. I'ma tear up this.